26 ล้านค่ะ
เตรียมใจว่า
เขาคือแฟนดีเด่นค่ะ เขาคือแฟนที่
เหมาะสมกับตำแหน่งนี้
เหมาะสม เพราะว่าเขาดูแลเราแบบดีมากๆ จริงๆ มา
อัปเดตเรื่องบ้าน
ได้ใช่
เรื่องบ้านเป็นไงคะคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ยังคุณแกงยังวาดแบบอยู่เลยค่ะ ยังช่วยยังพัฒนาเรื่องแบบกันอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นประมาณนึงแล้วเริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มผ่อนแล้วค่ะ มันเป็นบ้านสั่งสร้าง มันก็จะแบบเหมือนแบบเราสามารถออกแบบอะไรต่างๆได้เองอะไรเงี้ย น่าจะอีกประมาณเกือบ2 ปีกว่าจะได้อยู่ค่ะ
แต่งโทนไปแนวไหน
ก็คือจะเป็นแบบมินิมอลสุดๆค่ะ แล้วก็รับรองว่ามันเป็นบ้านที่เป็นบ้านเราสุดๆ เพราะว่าเราได้ค้นพบแล้วว่าปัญหาของบ้านเราคือเราไม่มีที่เก็บของ เราจะมีห้องเก็บของใหญ่เท่าห้องนอนอยู่ข้างล่างค่ะ อันนี้เรื่องจริง <laughs> เหมือนเราจะมีแมคโครอยู่ข้างล่าง มีห้องเก็บของ มีสตูเล็กๆ มีสตูคุณแกง สตูคุณแกงเท่านี้ สตูคุณดาวเท่านี้ เราก็จะได้รู้เลยว่าสัดส่วนใครเป็นใหญ่ในบ้าน <laughs> ล้อเล่น แล้วก็จะแบบห้องนอนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขียนมาจากการที่เราใช้ชีวิตมาขนาดนี้แล้ว แล้วเราอยู่ที่ไหนมากที่สุดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ
อะไรคนต้องสงสัยว่าตู้เสื้อผ้าต้องขนาดไหน
ตู้เสื้อผ้าก็คือตอนนี้เต็มฟลอร์ จริงๆ แล้วก็แยกเลยค่ะ เป็น his and her ทุกอย่าง ไม่ให้มายุ่งกัน ถ้าสมมุติว่าของดาวเต็มก็คือทำอะไรไม่ได้ ห้ามไปยุ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใหญ่ใหญ่เลยค่ะ ส่วนบริเวณนอนก็จะเล็กๆนิดหน่อยเอง แล้วก็เสื้อผ้าจะแบบใหญ่เลย เป็นห้องนอนใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ย
งบประมาณที่เราตั้งใจไว้
<sighs> ที่ยังไม่รวมค่าตกแต่งนะคะ ที่กู้ไปแล้ว ที่ต้องจ่ายอยู่ที่ 26 ล้านค่ะ
เตรียมใจว่ามันจะบานปลายนะเพราะว่าคุณแกงคุณดาวก็คือใส่
<laughs> ที่ต้องทำอยู่คือ อันนี้ยังไม่ได้รวมแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรพวก built-in ต่างๆข้างนอก น่าจะ แต่ก็พยายามกรอบๆมันไว้ค่ะ ว่าให้มันไม่เกิน 30อะไรเงี้ย
ตกไว้ก่อน
ใช่ ก็ถึงถ่ายคอนเทนต์ทุกวัน ถึงเจอ
งานไม่หยุด
ทำทุกอย่างจริงๆค่ะ
ก็คือปีนี้แน่นเลยเพื่อ
แน่นค่ะ คือคิดไว้ทุกอย่างว่าเดี๋ยวปีนี้จะเริ่มทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ค่อนข้าง plan ไว้เยอะ เพราะว่ากลัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าทางธนาคารเราเห็นว่าเรามี potential เราก็จะสู้ต่อค่ะ <laughs>
ต้องเสร็จทันแต่งงานไหมคะ
ไม่น่าทันนะ
อุ้ยแสดงว่าแต่งก่อนบ้านเสร็จอ่ะ
เพราะว่าถ้าบ้านเสร็จอีก2 ปีเกือบ 40แล้วนะแม่
เอาแล้วเธอแต่งปีนี้เหรอเธอแต่งปีนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้ ยมายังไงอ่ะ
ไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าเขาก็พูดอยู่ว่าเออเดี๋ยวรอก่อนอย่ามาถามเขาเยอะ เพราะเขาเป็นคนหน้าโป๊ะง่าย
เหมือนหลุดนะ
หนูว่าแอบคิดอยู่ในใจว่าแบบเฮ้มันน่าจะแบบว่าไม่น่าไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวสวยทุกวันทุกคลิป
เพราะว่าหนูก็บอกเขาว่าหนูแบบรอนานไม่ได้แล้ว เพราะว่าอายุไข่หนูมันก็35 ปีแล้ว อายุไข่หนูอ่ะไม่คืออายุไข่หนูกับอายุไข่เขามันไม่เหมือนกันนึกออกไหมมันของผู้ชายมันไม่เป็นอะไรนั่นแหละ ของผู้ชายมันไม่เป็นไรแต่ของผู้หญิงอ่ะมันไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอย่าถามเยอะ
ปีนี้ไหม
หนูไม่รู้พี่ฝากไปถามเขาหน่อย
การคาดหวังเราการ คาดหวังของเรา มันปีนี้ไหม
หนูไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้
เออ เออแต่เราจะถามผู้หญิงมันแน่หรอก
หนูไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้
งั้นเราต้องแต่งตัวสวยทุกวันเลยนะ
ก็พี่เห็นหนูม้วนผมทุกวันไหมล่ะลง TikTok อ่ะ หนูม้วนผมทุกวันคอนเทนต์คือผลพลอยได้
เออเขาคิดว่าเธอทำคอนเทนต์เขาคิดว่าเธอทำคอนเทนต์ไม่คิดว่าเธอจะรอหรอก
ไม่รอม้วนม้วนไปทุกวันเออแล้วหรือว่าเวลาที่แต่งตัวแล้วมีเขาเดินไปเดินมาก็เพื่อไงเพื่อ
อ๋อ
ผลพลอยได้ <laughs> ทุก everything is a content ค่ะ เออ
แต่หลายคนก็บอกว่าอะไรนะอิจฉาที่แบบแฟนถ่ายรูปให้ตลอด
นางน่ารักจริงๆนางน่ารักจริงๆก็คือไม่ค่อยบ่นค่ะแล้วก็เดาแทบไม่ต้องบอกว่าถ่ายให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนางก็จะแบบมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วตรงนี้สวยแล้วเราก็จะถ่ายเออสวยอ่ะคุณขอแบบมุมนี้อีกนิดนึงหันซ้ายได้ไหมหันขวารับแสงหน่อยสวยมากแจ่มแจ่มระดับสูงแบบนางก็ทำอย่างนี้จริงๆนางจะแบบ เขารู้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่เหมือนจะมั่นใจในตัวเองแต่จริงๆแล้วข้างในอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองเลยเขาก็จะรู้สึกว่าเวลาที่เรามั่นใจอ่ะมันดูดีนะเขาก็จะช่วยตลอด
อวยยศทุกข่าว
ใช่เอยทุกคำ
เขาถูกคู่เราถูกจัดอันดับว่าเป็นคู่รัก แฟนกันดีเด่น
อ๋อหนูยกความดีความชอบให้เขาเลยค่ะ
ยกเลยเหรอ
ใช่ค่ะจริงๆเขาน่ารักมากๆมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบ อันที่เราเติบโตมาได้ขนาดเนี้ยเราก็ให้เครดิตเขาเหมือนกันนะเขาเป็นคนที่ทำให้เราปลดล็อกทุกอย่างเรื่องของความมั่นใจ การที่เรากล้ามาทำคอนเทนต์ว่ะคอนเทนต์ TikTok ให้ทุกคนดูการทำคลิปแต่งตัวหรืออะไรต่างๆอ่ะมันมาจากเขาหมดเลยค่ะมันมาจากการที่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณมีความสามารถนะนู่นนี่นั่นในขณะที่เรายังไม่เชื่อในตัวเองเลยแต่เขาเชื่อเรามากขนาดนั้นอะเราก็เลยลองทำดูจนมัน work จนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะยกเครดิตยกความดีให้เขาเสมอ
อวยยศให้เขาว่ายังไง
เขาคือแฟนดีเด่นค่ะเขาคือแฟนที่
เหมาะสมกับตำแหน่งนี้
เหมาะสมเพราะว่าเขาดูแลเราแบบดีมากๆจริงๆถึงแม้ว่าแบบว่าโอเคเราสองคนอาจจะไม่ได้มาจากครอบครัวที่แบบว่าอู้ฟู่แต่เราจะช่วยกันได้อะค่ะเราจะแบบว่าโตไปด้วยกันได้แล้วก็คือเหมือนพอมาคบกับเขาปุ๊บมันส่งเสริมทางด้านจิตใจแล้วเราเชื่อว่าพอคนเรามันมั่นใจอะพอคนเรารู้สึกปลอดภัยอะว่าไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือว่าเราจะล้มเหลวยังไงเราจะมีอีกคนหนึ่งอะที่คอยกอบเราขึ้นมามันก็เลยทำให้เราสองคนสามารถกล้าเดินข้างหน้ากล้าพุ่งตัวไปเจออะไรหลายๆอย่างจนกระทั่งแบบมันเจอสิ่งที่เราชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราขออนุญาตถามนิดนึงคู่เราเป็นคู่คอนเทนต์อะมันก็เลยก่อนหน้านี้ขออนุญาตถามเรื่องที่เราลงคลิป จนกลายเป็นดราม่าว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าหรืออะไรที่ไข่
อันไหนเอ่ย อ๋อคืออันนั้นนะคะ
งอนกันอะ
เรื่องคือดาวไปฝากไข่
อืม
แล้วแน่นอนดาวเป็นคนงกค่ะเราพูดตรงๆดาวสปอน
อ่า
เพราะฉะนั้นอะทุก process ต่างๆ ดาวจำเป็นที่จะต้องตั้งกล้องไว้เสมอ และดาวเป็นคนที่ถ้างานคืองาน ไม่ว่าอารมณ์ไหนยังไง แล้วอารมณ์ณตอนนั้นเป็นยังไง ดาวต้องตั้งกล้องไว้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆดาวก็ไม่ได้คิดว่าแบบฟุตมันจะต้องได้ใช้ทุกตัว แต่ว่าดาวจะเป็นคนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเผื่อไว้ก่อน 100%เพราะฉะนั้นก็จะเห็นหมดวิธีการผสมยา ซึ่งเข็มนั้นครั้งแรกมันเป็นเข็มแรกที่เป็นวันแรกที่เราต้องฉีด2เข็ม แล้วมันดันเป็นวันที่เหมือนแบบว่าดาวแบบค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวจริงๆ <laughs> ปกติดาวไม่ค่อยเป็น แล้วก็เหมือนกับเขาก็ต้องทำให้เห็นว่าโอเค ตอนนี้เรากำลังฉีดเข็มที่2หรืออะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ในการที่จะ barter กันกับทางคลินิก เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบนั้นค่ะ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องอธิบายอะไร เวลาที่มีคนมาทักท้วงหรืออะไรต่างๆ แล้วก็เราก็จะเลือกมองแต่มุมที่โอเคอะเพราะพอเหมือนเราแก่แล้วโตแล้วเราก็จะรู้แหละว่ามันจะต้องมาพร้อมกันกับการแบบมีคนไม่ชอบมีคนชอบอยู่แล้วเราก็จะเลือกมองคนที่ส่งกำลังใจมาให้ซึ่งมันเยอะมากจริงๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณด้วยที่ลุ้นไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดาวไม่ได้มีลูกยากนะคะ แต่ว่าดาวแค่อยากเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อวันนึงเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอายุไข่ 35 ปี มันก็ดีกว่า 36 37 38 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีผลกับจิตใจดาวเท่าไหร่ค่ะ โอเคอยู่
พอเราเป็นสายคอนเทนต์อยู่กับโซเชียลเยอะๆอย่างเงี้ยมีวิธีรับมือไหม ช่วงนี้มันอาจจะมีแบบอะไรที่ก็เป็นดราม่าได้ง่ายขึ้นเลย
ดาวคิดเยอะมากกว่าที่เราจะลงอะไรบางอย่างค่ะ มันจะมีบางคอนเทนต์เหมือนกันที่เราตัดสินใจว่าเออดาวไม่ลงดีกว่า ถ้ามันมีแม้แต่แง่มุมนิดเดียวที่มันจะสามารถกลายเป็นดราม่าหรือไปกระทบกระทั่งกับใครแบบบุคคลที่3โดยที่เขาแบบโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามอะไรเงี้ยเราจะไม่ลงเลยอย่างเรื่องอาหารอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าดาวเคยไปกินร้านไหนแล้วมันไม่อร่อยนะมันมีนะที่มันไม่อร่อยอ่ะแต่ดาวจะเลือกที่จะไม่ลงเพราะดาวรู้สึกว่าลิ้นหรือว่าการเติบโตมากับรสชาติอาหารของแต่ละอย่างบางคนเป็นคนจีนอาจจะไม่กินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันอะอะไรที่แค่ไม่ถูกปากเราเราแค่ไม่พูดถึงก็พอแต่อะไรที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้มันอร่อยจังเลยอะแล้วก็จะมีบอกไว้ตลอดเลยว่าตอนที่เราไปกินมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือลองไปได้ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่าคือการทำคอนเทนต์ทุกอย่างอะค่ะคือเราตั้ง mindset ไว้ว่าเราจะไม่ทำร้ายใครแล้วก็จะไม่โผล่ช่องว่างให้ไปทำร้ายใครด้วยอะไรเงี้ยคือซึ่งดาวกับแกงอะเป็นคนคิดอย่างนั้นทั้งคู่มันก็เลยยังไม่มีอะไรมากใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะเลยนะใช่
เยอะนะ
คนมาลองเยอะมาก
ต้องกินเลยต้องกินเลย
ถ่ายรูปนะ